เมื่อแบบมันไม่ได้มีคนเลยนะ
ไม่ดำยานางเหรอ
เอาไปกับห้าบริแกงน้ำใหม่นะ
สบายดี
ไปเอาไป
สบายดี
เอาไปเลยไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวเอาไปไปนี่นี่เอาบนต่ำๆเอาบน
นี่ธนาคารนะ
เลาะ
สูง
แล้ว
ดอกอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวไปเลยดอกฟ้า เย็นดอกลิลลี่เป็นบ้าน
ดอกลิลลี่บ้านใด
ตอนอย่างวะลืมสื่ออะไรดอกหน้านี้อ่ะ
ใช้วิธีนี้เลยจ้ะไปทะเลเขาแบบเขาเปิดอย่างนี้ได้ ไม่ต้องอายใครไม่เคยเห็นว่า เขามีคนด้วยอ่ะ เขาเห็นใหม่หมด
เอ้า ก็มีคนแต่
มาเดี๋ยวไม่คน
มามามายาวยาวอ่อนไม่สุดไหน
โอ้ย อันนี้ก็ยังอยู่อยู่นี่
เออไปเอาตอน
เขาว่างั้นเหรอ
ป๊าด มาปีที่แล้วไม่ได้เป็นอย่างนี้ได้นี่นะ ปีที่แล้วยัง ได้ต้นไม้อยู่ อันนี้แบบว่าได้เข้ามาเอโคเซยบัด มาปีนี้ป๊าด ยาวไปฮอดพู้น อ้าว เขาเราก็เฮ็ดแล้วบ่น้อ เกาะจันทน์ก็จะเป็นเกาะตัวนั้น พี่เด้ ตรงนี้เนี่ย ปะย่างลงลุ่มปะ อ๋อก็เฮ็ดแล้ว สีก็ยังมาทาง มาปีที่แล้วยังไม่ยังไม่ได้ไปเลย แต่มุมนี้ขยะก็หลายคือกัน แต่แต่ขวดน้ำ เดี๋ยวเรือก็มาแล้วเนาะ รอให้มันสุด ทางนี้หอยไม่ได้หอยตีนผู้คนสงสัยไม่ได้ผู้มาทางนี้นะ น้องๆเราจะแม่นย่างจ้า